ตรมึน
Now, let me fight against another player.
เอาดิเอาดิ
This is a serious form. This is a entertain me as much.
ทีม battle เหรอ
เอ้ยตั้งค่าเวลาก่อนมัน unlimit
Watch the
เฮ้ยไม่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 ไอ้เหี้ย
infinity ไง
fight against fight.
ตีกันจนกว่าเลือด
This is a team
จะหมด
โอ้
fight. Now, entertain me.
แป๊บเดียวกูก็สู้มึงได้เลยอ๋อไอ้เหี้ย ตัวบิกโลดีกว่า เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อันนั้นมันเป็นแค่ชุด
อ้าวมีชุดด้วยเหรอ
ใช่
ไอชุดมันดูยังไงวะชุดแบบไหน
มันดูไม่ได้ เนี่ยถ้า โงกุลล่างเนี่ยมันจะเป็นแค่ซูเปอร์ไซย่าสี
อันนี้อะไร12 คืออะไร ฮะ
สี
สีอะไรวะ
ไม่รู้
โอ้หนึ่งแล้วกัน
อันเนี้ยมันจะเป็นซูเปอร์ไซย่าแค่ร่างหนึ่งคือตอนวัยรุ่นถ้าเนี่ยตอนจบมันจะมีทุกร่าง เนี่ย
อ้าวแล้วกูเลือกที่อะไรวะเนี่ย กูปิโกโลไปแล้วแล้วก็ใครอีกวะ
เลือกใครก็ได้
โอ้ยมันมีอยู่แค่เนี้ยอันนี้คืออะไรอะ
ไม่มีอะไรเลือกใหม่
เฮ้ยเอาใครดีวะเฮ้ยบูดีกว่า
บูคิดอะเก่งสุดแล้วตัวโกงอะแม่ง combo เร็ว แต่ถ้าอึดถึกทนต้องบูโบลี่ อันนี้ตัวใน GT หมดเลย
เอาภาคแฟตไม่ใช่เหรอวะ
มันมี GT ด้วย
ไหนวะเอ้ยอันนี้ก็
ดาบูล่า
ดาบูล่า เอาร่างไหนร่างเด็กดีกว่านะ
บูคิดจะเก่งสุด
ที่นี้ต่อยกันเป็นชั่วโมงกูบอกให้
มากูขอสามตัว
พิเตอร์เก่งปะวะ
ฟิเซอร์เก่งอยู่
โอเซลดีกว่า เฮ้ยที่มีเรื่องให้เลือกด้วย
เซลล์ร่างสุดท้ายคือเซลล์ perfect ที่ว่าโงกุลตายแล้วมันเคลื่อนย้ายพริบตาได้
อ้าวมึงเลือกครบแล้ว5ตัว
เออ
เลือกวะ
โกฮังร่างเด็กอะไซย่าสองอะโคตรเทพ แต่นี่กลัวโกฮังร่างอนาคตมาที่ว่าแขนขาด โอ้โหไอ้สัตว์ ตัวเมื่อกี้ก็โหดแม่งเร็ว เอ้ยเอาเมียคุรุลินมาล่ะ
เอา เดี๋ยวเรียกแปลก
เฮ้ยเก่งนะเว้ย
กูไม่ชอบกูไม่ชอบ
เตะเบจิต้าแขนหักเลย
เนี่ยพวกยินลูกกระจอกหมดเลยนี่หว่า เบจีดา
เบจิต้าร่างนี้โหดสุดแล้ว
มาดิ
เอาด่านแบบกว้างๆแล้วกัน
เดี๋ยวไหนก็ได้
ด่านสำโรงได้ปะล่ะ
ไม่เอาไม่ไปไกลเนี่ย
น้ำท่วม
ไอ้เหี้ยนี่ก็ท่วมเนี่ยมึงเห็นที่เราเล่นเกมเพราะมันท่วมเนี่ยแหละ
ไอ้ที่รองเท้าลอยได้มึงคิดดูดิ
รออะไรอ่ะ
นี่พอเผลอเล่นเกมอยู่ไฟดูดนะเนี่ยสัส
เฮ้ยเหี้ยหน่อยไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวตายจริงไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูมาทำงานแล้วเนี่ยชวนกูเล่นเกมเฉยเนี่ย กูต้องทำอีกกี่อันเนี่ย
ทำอีกสัก5ตัวได้200เป็นทั้งหมด300แล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานเพราะผมทำเองนี่
โคขี้ไฟ
เคยดูหนังนำคอมมาล่ะ
โคขี้ไฟ
นี่มึงกดชาร์จตัวนี้
หาตัวไหนอ่ะตัวนี้คืออะไร
เนี่ย
L1 R2
L2 แต่ถ้ามึง
L2 ไอ้สัตว์ R2 ไม่ใช่
L แต่ถ้ามึงกดชาร์จใช่ไหมแล้วมึงกดสามเหลี่ยมกดชาร์จค้างไว้มันก็ปล่อยท่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ
แล้วถ้าขีด1ขีด2อะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบว่าอ่ะมึงกดสามอ่ะมึงกดตัวชาร์จแล้วกดลงสามเหลี่ยมมันจะเป็นอีกท่าหนึ่ง
ชาร์จลงสามเหลี่ยมคืออะไรวะชาร์จแล้วก็ลง
ก ดชาร์จทิ้งไว้แล้วกดลงแล้วก็กดสามเหลี่ยม นะมันจะเป็นท่าแบบนั้นมันจะเป็นท่าไม้ตายแบบสุดยอดไง
คืออะไรวะ อ๋อโอเคกูขอชาร์จใหม่แล้วกัน
พร้อมหวดก็บอกนะ
มึงชาร์จให้มันสีนี่เลย
ไม่ชาร์จ
ต่อให้เหรอมาดิ
ถ้ามึงจะพุ่งมาข้างหน้าหากูเร็วๆมึงกดชาร์จแล้วกด X 2ที
ชาร์จแล้วก็ไอ้สองที
เนี่ย
เอาเหี้ยเสียหลอดพลัง
แล้วก็โต้พลังโดยการหมุนอนาล็อกอย่างนี้
อ๋อเหี้ยเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
O ป้องกัน
โอ้ป้องกัน
X พุ่งสี่เหลี่ยมต่อยสามเหลี่ยมปล่อยพลังแบบนี้
แล้วกูจะไปหามึงไงวะ
เออ เหี้ยทำหมดแล้วกัน
โอกันเหรอ
อืม เฮ้ย
อ่ะแล้วกูกันไงอ่ะ
มึงก็กด O ไง
โอ้ยไม่กันเลยเชี่ยกูจะตาย
ตายแล้วกูมีแค่3ตัวเอง
ถ้ากูกันไม่ได้เลยเหรอ
เอามึงเสียแล้วมึงเล่นกับเอาเลย ออมกดร้องเลยนะ
รออะไรพี่ผมสู้แม่งไม่ได้นะ
เกมนี้ออมเล่นร้องเลยแหละแต่ตัว ออมเล่นร้องพูดด้วยมันพากด้วยนะ ออมชอบ ก็ออม พากด้วยนะ โกฮังโกฮัง
แล้วกูหนียังไงไปแก้ท่าไปแก
มึงก็กดกันไงแต่ถ้ามันกันไม่อยู่ก็แสดงว่าตายเพราะหลอดเลือดไม่ไหวอะ เยสมาจิ้นเบจิต้า ไอ้ซัด Final Impact คุณเบจิต้าคุณเป็นอะไรไป อย่าจ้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 า
อืม
อย่าจ้าจ้าจ้า
กูกดสู้ตัวไหนวะสามเหลี่ยมเหรอ
อะไรนะ
กดต่อสู้อ่ะ
สัตว์มึงก็กดสี่เหลี่ยมย้ำๆแล้วกดสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นคอมโบแล้ว
เจ๊จ้าเจ๊จ้าไอ้เหี้ย
อ๋อ
ออมมันพากด้วยนะ ชอบ
ไปเอาเออซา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 เอ้ยทำไมกันไม่ได้วะ เอ้ย เฮียกันไม่ได้ เออ ไปนอน ไอ้สัตว์เอ้ยบิ๊กแบงไอแพ็คโอ้ยเกือบกู กันด้วยเอาสัตว์พุ่งไม่ทัน เออเฮีย เออจิต
เอ้า
หาย ไปนอน
กดอะไรไปหามึงวะกูลืม
L2XX
L 2 X X อะ
เออ
โอเค
สุดท้าย เจ็ดสิบ มาโต้พลังการครั้งสุดท้ายเถอะคุณเบจิต้า โอ้ยเฮียช้าไป
กูจะไปสู้มึงได้ไงวะไอ้เหี้ย กูไม่เคยเล่นเลย
เนี่ยกูแพ้ตัวนี้ตัวนี้มันเร็ว ตัวนี้ต้องรอจนขึ้นเลขหนึ่งถึงจะชาร์จเต็ม
คือยังไงวะ
เนี่ยมันจะมีศูนย์อยู่แล้วมันจะขึ้นเลขหนึ่งพอเลขหนึ่งปุ๊บมันจะชาร์จเต็มได้ต้องรอ
เนี่ยไอ้เหี้ยกว่าจะขึ้น แล้วก็ไงต่อ
อ้าวมึงจะใช้ท่าอะไรกับกูอะ
ไม่รู้
แค่นั้นนะ หรือตีกันปกติก็ได้
คือปกติกูก็ไม่แพ้หรอกไอ้เหี้ยกูใช้ skill ไม่เป็น
ตีปกติก็ได้มา โอ้ไปหา ซา ชี้หมด หลบไม่ได้ กูตายแล้วจีดตัวหนึ่ง อ้าวเหลือเลือดอยู่เว้ย
ตายยังวะ
ตายเด็ก เหลือสองตัว
อ่อนให้รู้อยู่อ่อนให้กับกูอ่อนให้ดู
ออมเสียบปากเลยออม
เอ้าทำไมไม่โดนมึงวะ
กูหลบไง
ออมนั่งนอนสบายเลย ออม นอนรอพลังเลยนะ เอารอบรถพังแล้วว่ะประมาณเนี้ย ดูดิ เก็บซื้อมันขึ้นได้เลยออม เนี่ยครับที่แบบดูขาบวมออมเลย
กูงงว่ะใช้พลังไงวะไอ้สัตว์
ออม
ก็กดตัวนั้นแหละ
ขาบวมเลย
ใช่ไหม
ตา
กินไก่
ปวดเลยเนี่ยได้มาก
กูใช้พลังไม่เป็นไว้เนี่ย
มึงก็กดสามเหลี่ยมชาร์จ
อ๋อสามเหลี่ยมชาร์จ อ๋อโอเค
มึงกดสามเหลี่ยมทิ้งไว้อะเอ้ยไม่ใช่มึงกดไอ้นี่ทิ้งไว้เนี่ยแล้วมึงก็กดสามเหลี่ยม
อ่า ก็คือปล่อยพลังใหญ่อะ
ใช่แต่ถ้ามึงชาร์จจนเต็มอ่ะมึงกด ชาร์จไว้ใช่ไหมแล้วมึงก็กดลงแล้วกดสามเหลี่ยม
อ๋อ ได้
อ่ะ
แล้วก็
อ่ะมึงกด หมุนทางออกสิครับ
อ๋อกูต้องหมุนด้วยเหรอ
เออ โตพลัง
เอางี้กูตาย
ไม่ตายดูเลือดเลย
เอ้าไอ้เหี้ยกูเป็นคนใส่พลังมึงนะ
เจอ ออมแล้ว
ก็กูโตได้
เจอออมหลอกแล้ว
อ๋อเหลี่ยม
เจอ
เหลี่ยมที่ไหน
เจอออมหลอกแล้ว ออมไม่หลอกเก่งด้วย
เอ้า
ลองทำตามมันนะมันเล่นกุดเราร้องเลยแหละ ออมเหลี่ยมอยู่แล้วออมเลย
เปลี่ยนเกมก็ได้นะ K1 ก็ได้
เหี้ยแล้ววะ กูสู้ไม่ได้พี่ เอ้าเหี้ยกูเหลือคิวเหรอวะ ให้โอกาสกูใช้พลังหน่อย เอ้า ทำไมกูปักหัวงั้นวะ
มันเป็นท่าของมันอยู่แล้ว
อ้าวแล้วกูจะโดนมึงยังไงวะ เอ้ยโกงไอ้เหี้ยโกงกูไอ้สัตว์ โคตรเหลี่ยม
เหลี่ยมอะไรมึงก็หลบได้ เนี่ยกูก็จะโดนท่าแบบเนี้ยถ้ากูโดน
มาดิกูสู้พื้นดินดีกว่าว่ะกูว่ากูได้เปรียบอยู่เหี้ย เอาชักพลังกูลืม หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
หลบดิ
เอ้าเหี้ยกูตายเลยนะ แล้วกูพุ่งไปไหน
ต้องใช้ระยะประชิด
มาดิมึงวัดมวยกับกูด้วยอ่ะมา มึงไปในหมอเชิงมวยกูด้วยอ่ะมากูใช้ skill ไม่เป็นไหมเหี้ย
โดนมันหลอกแล้ว